รายวิชาศิลปะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 การจัดองค์ประกอบศิลป์ การจัดองค์ประกอบศิลป์เป็นการนำเอาทัศนธาตุต่างๆ ได้แก่ เส้น จุด รูปร่าง รูปทรง พื้นผิว น้ำหนัก แสงเงา และสี มาจัดวางอย่างเหมาะสม การจัดองค์ประกอบศิลป์ประกอบด้วย การจัดขนาด สัดส่วน และความสมดุล ซึ่งแต่ละอย่างจะมีลักษณะอย่างไร เราไปชมคลิปกันเลยค่ะ
การจัดภาพหมายถึง การจัดวางภาพให้ปรากฏเด่นชัด และจัดเรื่องราวส่วนประกอบต่างๆ ที่เป็นพื้นหลังในภาพเข้าด้วยกันอย่างเหมาะสม มีความสัมพันธ์ระหว่างภาพกับพื้นหลังเป็นอย่างดี และเพิ่มคุณค่าทางด้านศิลปะค่ะ โดยการจัดภาพมีหลักการเบื้องต้นโดยใช้การจัดขนาดสัดส่วนและความสมดุลในภาพ การจัดขนาด ขนาดหมายถึง ความใหญ่ ความเล็ก ความกว้าง ความยาว หรือความลึกของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ซึ่งวัดได้ตามมาตราที่มนุษย์ได้กำหนดหน่วยวัดขึ้นมา เพื่อเป็นมาตรฐานในการบอกขนาดของสิ่งต่างๆ ขนาดในการวาดภาพหมายถึง ขนาดของสิ่งต่างๆในภาพเมื่อเปรียบเทียบกับกรอบภาพ ต้องมีความพอดีเหมาะสมกัน ไม่ทำให้เกิดพื้นที่ว่างมากหรือน้อยจนเกินไป การวาดภาพโดยการจัดขนาดต้องคำนึงถึงกรอบภาพอยู่เสมอ ขนาดของภาพที่วาดจะไม่เล็กหรือใหญ่จนเกินไปเมื่อเปรียบเทียบกับกรอบภาพ มาดูภาพทางด้านขวามือค่ะ จะสังเกตได้ว่าสิ่งต่างๆที่อยู่ในภาพนั้นพอดีกับกรอบภาพ ไม่เล็กหรือว่าใหญ่จนเกินไป เรามาดู3ภาพนี้กันค่ะ ภาพไหนมีการใช้หลักการจัดขนาดในภาพคะภาพที่1นั่นเอง ภาพที่1มีการใช้หลักการจัดขนาดในภาพ ทำให้ภาพเนี่ยไม่ใหญ่หรือว่าเล็กจนเกินไปเมื่อเปรียบเทียบกับกรอบภาพค่ะ การจัดสัดส่วน การจัดสัดส่วนหมายถึง ขนาดของสิ่งต่างๆในภาพเมื่อเปรียบเทียบกัน สามารถบอกได้ว่าสิ่งใดมีขนาดใหญ่กว่า เล็กกว่า กว้างหรือแคบกว่า การจัดสัดส่วนในการวาดภาพหมายถึงการจัดขนาดของสิ่งต่างๆในภาพให้สัมพันธ์ พอดีกัน เช่นภาพทางด้านขวามือ การวาดผลไม้ในตะกร้า ขนาดของผลไม้และตะกร้าควรมีความพอดีสัมพันธ์กัน จะทำให้ภาพเหมือนจริงมากยิ่งขึ้น ความเข้าใจเรื่องสัดส่วนที่เหมาะสมในการวาดภาพจะช่วยให้นักเรียนจัดวางองค์ประกอบในภาพได้ง่ายขึ้น โดยสังเกตสัดส่วนของสิ่งต่างๆ และจัดวางสัดส่วนเหล่านั้นได้เหมาะสมกับพื้นที่ในการวาด การจัดสัดส่วนแบ่งออกเป็น สัดส่วนในตัวเอง และสัดส่วนเมื่อเปรียบเทียบกับสิ่งอื่นๆในภาพ การจัดสัดส่วนในตัวเองหมายถึง การวาดส่วนประกอบของสิ่งที่เราจะวาดให้มีขนาดที่พอดี สัมพันธ์กัน เช่น การวาดรถ เราก็ต้องวาดหน้าต่าง แล้วก็กระจกของรถเนี่ยให้พอดีกับตัวรถใช่ไหมคะ หรือว่าการวาดรูปหน้าคน สัดส่วนของตา หู จมูก ปาก ก็ต้องมีความสัมพันธ์กับกรอบหน้าใช่ไหมคะ สัดส่วนจึงจะมีความพอเหมาะกัน สัดส่วนเมื่อเปรียบเทียบกับสิ่งอื่นๆในภาพ หมายถึง สิ่งต่างๆที่อยู่ในภาพควรมีขนาดที่เหมาะสมพอดีกันตามความเป็นจริง เช่น ภาพนี้ที่มีการจัดสัดส่วนของสิ่งต่างๆในภาพได้เหมาะสมกัน ไม่ใหญ่หรือว่าเล็กจนเกินไป ความสมดุล ความสมดุลคือการจัดภาพให้มีความเท่ากัน ไม่หนักไปทางด้านซ้าย ด้านขวา ด้านบนหรือด้านล่างมากเกินไป โดยใช้แกนสมมาตรทำหน้าที่แบ่งภาพ การใช้หลักความสมดุลในการวาดภาพจะทำให้ภาพเนี่ยเกิดความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นค่ะ ความสมดุลแบบสมมาตร คือความสมดุลที่ทั้งสองข้างเท่ากันเหมือนกัน มีขนาดสัดส่วนรูปร่างและรูปทรงคล้ายๆกัน ปริมาณน้ำหนักใกล้เคียงกัน ทำให้ภาพเกิดความสมดุลแบบสมมาตรด้วยตนเอง เพราะมีการวาดคล้ายๆกันนั่นเองค่ะ ความสมดุลแบบอสมมาตร คือความสมดุลที่ทั้งสองข้างไม่เหมือนกัน แต่สมดุลกันไม่หนักไปทางข้างใดข้างหนึ่ง เหมือนในภาพนี้ค่ะ ที่ทั้งสองข้างวาดไม่เหมือนกัน แต่สามารถสมดุลกันได้ เพราะว่าใช้รูปร่างถ่วงกันไปมาทั้งสองฝั่งค่ะ มาดูการจัดความสมดุลของภาพนี้กันค่ะ ภาพของปูภาพนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าน้ำหนักของภาพเนี่ยหนักไปทางด้านซ้ายล่างของภาพค่ะ วิธีแก้ไขให้ภาพนี้มีความสมดุลขึ้นนะคะ ก็คือวาดภาพเพิ่มเติมเข้าไปในส่วนด้านขวา แล้วก็ด้านบนของภาพค่ะ ทำให้ภาพเนี่ยไม่โล่งจนเกินไปนะคะ แล้วยังทำให้ภาพเนี่ยเกิดความสมดุลขึ้นด้วยค่ะ แล้วมาดูภาพทางด้านขวาค่ะ จะเห็นได้ว่าน้ำหนักของภาพเนี่ยหนักไปทางด้านล่างใช่ไหมคะ วิธีแก้ไขเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็คือวาดภาพเพิ่มเติมในส่วนบนของภาพนะคะ ก็จะทำให้ภาพนี้เนี่ยเกิดความสมดุลขึ้นค่ะ อุปกรณ์ที่นักเรียนต้องเตรียมนะคะ ก็คือ 1 กระดาษ100ปอนด์ขนาด A4 2 ยางลบ ดินสอ 3 สีเป็นสีชนิดใดก็ได้นะคะ ที่นักเรียนมีหรือว่าชอบใช้หรือว่าอยากจะใช้ค่ะ
กิจกรรมฝึกทักษะภาระงาน ทำแบบฝึกหัดหน้า 6 โดยให้วาดภาพทิวทัศน์ 1 ภาพ จัดขนาด สัดส่วน และความสมดุลให้เหมาะสม แล้วระบายสีให้สวยงาม เขียนชื่อ นามสกุล ชั้นเลขที่ให้ชัดเจน จากนั้นส่งผลงานกลับมาให้คุณครูตรวจทางไลน์นะคะ แล้วเจอกันค่ะนักเรียน